สำบายดีสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ครับช่องคู่แม็กกะลาดนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนโช้คโตโยต้าวีโก้นะครับ ซึ่ง โช้คเก่าของผมนะครับมัน ตายนะครับ หรือมันเบิดสภาพนั่นเองนะครับ เวลาขับไปมันจะดังอีดแอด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 นะครับ มื้อนี้นะครับถือโอกาส ว่างๆก็เลยมาทำการเปลี่ยนโช้คกันนะครับ อันนี้คือผมเปลี่ยนไปแล้วข้างหนึ่งนะครับข้างขวา ที่นี่คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบระหว่าง โช้คที่มันตายกับโช้คที่ มันใช้งานได้ปกตินะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะบางคนอาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะ บ่ทันรู้นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เห็นภาพมากขึ้น นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เปรียบเทียบ ให้เบิ่งในฝั่งของ โช้คเก่ากันแล้วกันครับ โช้คต้นนี้นะครับ ดูนะครับ ดู รอยซึมน้ำมันนะครับ รอยซึมน้ำมัน น้ำมันโช้ค นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกพวกนี้นะครับ มันซึมนะครับ มันซึมออก มันตายบนสภาพแล้วครับ การใช้งาน เบิ่งครับพี่น้องครับ มันจะมีความหน่วงความแรงอย่างครับนี่ ดึงออกชักเข้า ดึงออกชักเข้าได้ตามปกติ นะครับ ดึงออกชักเข้าได้ตามปกติเห็นไหมครับ ดูน้ำ โอ้ นี่นะครับ อันนี้คือมันเก่ามันเสียแล้วเบิดสภาพนะครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับนี่ ผมสิจับเขาจับออก คือเมื่อกี้บ่ได้แล้วนะครับ มันต้องมีแรงกด นะครับ กด เพราะว่าถ้าปล่อยนะครับ มันค่อยๆดีดตัวขึ้น นะครับ ดีดตัวขึ้น นี่คือโช้คที่มันใช้งานได้ปกตินะครับ โช้คมีหน้าที่หยังนะครับ โช้คมีหน้าที่ รับน้ำหนักรองรับน้ำหนักของรถนะครับ เมื่อขับขี่แล้วก็ รองรับแรงสั่น สะเทือนของรถนะครับ แรงกระแทก ของรถนั่นเองนะครับคันว่ามีโช้คนะครับรถที่เขาขับขี่เวลาขับขี่นะครับรถมันก็จะเด้ง เหมือนกับสปริงนะครับ เด้งดึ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 งเพราะมันมีแต่สปริง มีแรงมาทำยุบแล้วก็ เด้งกลับโดย เร็วโดยไวนะครับ บีบตัว สปริงบีบ แล้วก็ยืดสปริงบีบแล้วก็ยืดเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่มีโช้คตัวนี้ เวลามัน ยุบตัวลงนะครับมันก็จะมีความหน่วงนะครับ หน่วงแรงไว้ แล้วก็สปริงที่มันจะดีดกลับมันก็บ่สามารถดีดกลับได้เลยมันจะมีโชคตัวนี้ที่ซึ่ง ดึงหรือมีความหน่วงการเคลื่อนที่ของสปริงไว้นะครับไม่ให้สปริงมัน ดีดขึ้นเลยนะครับ การขับขี่มันก็จะเป็นดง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 นะครับ เห็นนะการทำงาน นะครับคลิปสั้นๆครับมื้อนี้ครับ นี่การทำงานของโชคนี่นะครับ ถ้าไม่มีโชคอะ การขับขี่ก็สิบ่ดี ล้อของรถเฮาก็สิ บ่สามารถจับพื้นผิวถนนได้ดีนะครับ ในขณะขับขี่ นะครับก็ฝากไว้น้ำครับนี่ เปรียบเทียบให้เบิ่งครับระหว่าง โชคเก่ากับโชคที่ โชคเก่าที่มันพังแล้วก็ โชคที่มันใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ แตกต่างกันครับ มันมีแรงเลย เวลาขับขี่ไปก็ดังอิดแอดอิดแอดอิดแอดรำคาญหูนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับขอฝากพี่น้องป้องปายไว้กันแล้วกันนะครับสำหรับ การรับชมรับฟังนะครับอาจสีบอสำเนียงสนอหูประใดนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคู่แม่กะลาดนะครับ หรือบุญตาสารคามนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ